คิดไม่ออกบอกอาจารย์สัญชัยมีปัญหาอะไร ในหัวข้อธัมมะ กิเลสตัณหา พากันลบ
สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพ พบกับรายการตามทางพระพุทธเจ้ากันเช่นเคยครับ รายการตามทางพระพุทธเจ้าพบกับท่านผู้ฟังในค่ำคืนวันนี้ ด้วยศรัทธาของคุณวันชัยสุขถาวรากรและครอบครัว สร้างกุศลอุทิศให้กับนสสิริสุดาสุขถาวรากร รับเป็นเจ้าภาพครับ ขออนุโมทนากับศรัทธาของคุณวันชัยคุณวนิดาสุขถาวรากรมาณโอกาสนี้ และขอให้กุศลผลบุญจากการที่ได้รับเป็นเจ้าภาพส่งเสริมงานเผยแผ่ธัมมะสร้างมหากุศลให้ธัมมะเป็นทาน ตามหลักคำสอนของพระพุทธเจ้าในคืนนี้ มหากุศลนี้ขอจงได้เป็นพลวะปัจจัยให้คุณวันชัยคุณวนิดาสุขถาวรากรและครอบครัว พร้อมทั้งนสสิริสุดาสุขถาวรากร จงได้มีความสุขกายสุขใจ มีสติมีปัญญาแตกฉาน ในธัมมะ สามารถที่จะปฏิบัติตน ให้ล่วงพ้นจากทุกภัย ทั้งหลายทั้งปวงนะครับ ขออนุโมทนาสาธุ แล้วคืนวันพรุ่งนี้ พรุ่งนี้จะเป็นศรัทธาของคุณเจียดคุณประจวบรื่นฤทธิ์ และญาติทั้งหลายร่วมกันรับเป็นเจ้าภาพครับ ก็จะได้อนุโมทนาสาธุกับศรัทธาของคุณเจียดคุณประจวบรื่นฤทธิ์พร้อมญาติกันในคืนวันพรุ่งนี้นะครับ คืนนี้ถึงเวลาที่ท่านผู้ฟัง จะได้ฟังธัมมะเรียนรู้ธัมมะจากคำสอนของพระพุทธเจ้า ต่อจากเมื่อคราวที่แล้วได้เลยครับ
จากจังหวัดเพชรบุรี กดไปถามนมัสการพระคุณเจ้าไม่ทราบมี มีคำถามอะไร ก็เนี่ยกดมาตั้งแต่เช้าแล้วทำไมไม่มีใครรับสายเลยบอกรับไงล่ะโทรศัพท์อยู่ที่บ้านตัวอยู่ที่สถานี มีอะไรเลยครับพรุ่งนี้นะบอกนะว่าเบอร์โทรเบอร์ธนาคารที่จะโอนเข้าเนี่ยเบอร์อะไรอาตมาจะทำบุญในกองนี้ <laughs> นะพระก่อนเลยอันดับหนึ่งเลยไหม พระเอาบ้าง คือเป็นความตั้งใจนะครับบั้นปลายชีวิต นะต้องการเผยแผ่เผยคืออะไรครับ เปิดเผยแผ่คืออะไรครับให้คนเขาดูให้คนเขาเห็น เอาคอมเอาคำสอนพระเจ้านำมาเปิดเผยและแผ่ให้ดูนะ ให้คนทั้งหลายได้ดูได้เห็น คนทั้งหลายได้รู้ได้เห็นคำสั่งสอนพระเจ้าเขาจะได้มีคำสั่งสอนพระเจ้าเป็นที่เกาะ มีคำสั่งสอนพระเจ้าเป็นที่พึ่ง สถานีวิทยุก็ได้ส่วนหนึ่ง นะฮะในวงแคบๆในวงแคบๆครับ แต่ถ้าโทรทัศน์ ทั่วบ้านทั่วช่อง ในต่างประเทศอีกต่างหาก เพราะนั้นเราก็ต้องการให้ได้ทั่วบ้านทั่วช่องทั่วประเทศและในต่างประเทศ ให้เขาได้รู้ถูกเข้าใจถูก หลักคำสอนของพระพุทธเจ้าตอนนี้เผยแผ่ในรูปแบบธัมมะสิบเจ็ดคัมภีร์ ให้คนได้รู้หลักคำสอนพระเจ้า แต่มันน้อยไป อยากจะทำสักยี่สิบสี่ชั่วโมง นะฮะ เอายี่สิบสี่ชั่วโมงแล้วหมายถึงว่าเราซื้อทีวีเขาเลยหนึ่งช่อง เป็นของเราเลยหนึ่งช่อง นะ แล้วก็เป็นที่ตัดสินใจแน่นอนแล้วประกาศไปเมื่อเช้าแล้ว นะ สามพันหุ้น หุ้นละ สามพัน เลย ตั้งสโลแกนไว้ อ่า ตั้งสโลแกนไว้ว่า สามพัน คน นะ คนละ สามพัน บาท ตลอดปี นะครับเออ ปีละเอ็มเมื่อกี้พูดยังไงนะ อ่า ว่าไงนะ อ่า เออรู้สึกไม่ได้จดมานะครับ เอาเพราะอุตส่าห์นั่งคิดอยู่แล้วนะเอา ฮะ มันไม่ตรงกันนี่พูดไม่ตรงกัน ไม่ตรงกันสองคนกับคนโน้นก็ไม่ตรงกัน เอ่อ สามพันคนคนละสามพันบาทตลอดปี อ่า ปีละเอามาแล้วเจ้าหน้าที่ก็มาให้แล้ว เอาท่านผู้ชมครับเอาลองลองดูหน่อยฉายฉายดูหน่อยนะ ฉายดูหน่อย คืออย่างนี้ครับนะโครงการธรรมทานทีวีถิ่นกาขาว สามพัน คน สามพัน บาททุกปีมีทีวีถิ่นกาขาวได้ นะเอาเอาลองฉายให้ดูสินะ อ่ะเห็นไหมครับท่านผู้ชมครับ นะ สามพัน คน สามพัน บาท ตลอดปีมีทีวีถิ่นกาขาวได้ นะเอาเป็นว่า ทุกๆปี ทุกๆปีเลยนะฮะผมจะทำสัญญาเซ็นสัญญาเขาสักห้าปี เพราะไม่แน่ใจว่าจะอยู่เกินห้าปีหรือเปล่า <laughs> ไม่แน่ใจครับ ก็เลยทำโครงการมา โครงการธรรมทานทางทีวี ถิ่นกาขาว สามพัน คน สามพัน บาททุกๆปี มีทีวีถิ่นกาขาวได้ แต่ท่านผู้ชม ต้องระวังนะฮะ มานั่งใกล้ผมนี่ต้องระวัง นะ <laughs> ระวัง <laughs> เช้านี้ ท่านทราบไหมฮะ ใครเอาเงินมาให้ผมเป็นคนแรก ท่านพลเอกวิชัยหงสกุล สาธุสาธุ คนแรกเลยแต่เช้าเลย <laughs> นะรีบเอามาให้ซะก่อนเป็นคนแรกเลยเอา เอาไปเห็นว่ามงคลสูงสุดนะฮะน่ารับเป็นเจ้าภาพ แล้วก็ ต้องระมัดระวังเวลาผมไปนั่งใกล้ใครรีบหนีนะ <laughs> ถ้าไม่หนีโดนนะ <laughs> แต่เพื่อความปลอดภัยเนี่ยอาจารย์เป็นแล้วบอกซะแก <laughs> เป็นสมาชิกแล้วเอาละปลอดภัย <laughs> เอาละครับท่านผู้ชม รวมถึงท่านผู้ฟังทุกท่านนะครับ นะสิ่งหนึ่งที่ เราเห็นว่าคำสอนของพระพุทธเจ้าดีมีประโยชน์นำสู่ทางพ้นทุกข์ได้ ทุกครั้งฟังหรือชมหรือทำบุญร่วม ขอให้เราได้ตั้งใจคิดถึงคำสอนของพระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งทำบุญครั้งใดก็ขอให้ ตั้งใจเจตนาว่าขอปัจจัยส่วนนี้ จงเป็นพลวปัจจัยนะในการเผยแผ่คำสอนพุทธเจ้าให้เกิดประโยชน์ต่อบุคคลทั้งหลายที่ติดตามรับชมรับฟังรายการนี้ ให้มีที่พึ่งคือคำสอนของพระพุทธเจ้าให้เกิดสติปัญญา ตามที่พระพุทธเจ้าได้ตรัสสอนไว้อันนี้คือสัพพทานังธรรมทานังชีนาติเป็นการให้ธัมมะเป็นทานนะ ก็อยากให้เราได้ ตั้งใจไว้นะครับ นะทำกุศลใดให้ทานใดๆพระเจ้ารับรองแล้วจะเสมอด้วยให้ธัมมะเป็นทานเป็นไม่มีนั้นธัมมะทางทีวี นะฮะก็ตั้งใจว่าเป็นธัมมะที่ นะผมจะทำเป็น ช่วงสุดท้ายของชีวิตที่มอบส่งให้ ทั้งประเทศไทยและต่างประเทศ เพื่อให้รู้ว่านี่คือคำสอนพระพุทธเจ้าแสดงไว้อย่างนี้อย่างนี้นี้ ตอนนี้เป็นธัมมะสิบเจ็ดคัมภีร์ต่อไปจะเป็นบรรยายพระไตรปิฎกตามหลังอีกนะครับ ทั้งทั้งที่เรื่องเดียวกัน แต่ว่าเราจะได้อรรถรสแตกต่างกัน รวมถึงการตอบปัญหาต่างๆ ท่านมีปัญหาสิ่งใดไม่เข้าใจก็สามารถเขียนจดหมายส่งมายังที่สำนักงาน หรือท่านทั้งหลายก็เหมือนกัน เราจะเอาคำถามคือสิ่งที่ท่านไม่เข้าใจเนี่ยออกตอบให้ท่านได้ชมกันทั่วประเทศทั่วโลกเลยทีเดียวครับ โดยเอาคำสอนของพระพุทธเจ้าเป็นหลัก น่าเป็นห่วงนะครับ เพราะว่าคำสอนของพระพุทธเจ้านั้น กำลังถูกทอดทิ้งมากขึ้น กำลังถูกทอดทิ้งมากขึ้นถ้าเราไม่ช่วยกัน ไม่ช่วยกันเผยไม่ช่วยกันแผ่ หมดจริงๆครับ แน่นอนได้เลยครับเพราะระบบการศึกษา ทุกวันนี้เขาทิ้งศีล ทิ้งธัมมะ คือศีลธรรม และเราก็เอาคุณธรรมมาแทน และในที่สุดเราก็ลืมหลัก สำคัญที่พระพุทธเจ้ามอบให้เรา หลักของชีวิตทุกชีวิตนะฮะ ศีลสมาธิ ปัญญา หาใส่ให้ครบอย่าเอาแต่ศีลอย่างเดียวไม่พอครับ นะ ต้องมีสติต้องมีสมาธิด้วย จะเอาแต่ศีลกับสมาธิอย่างเดียวก็ไม่พอครับต้องมีปัญญาด้วย การทั้งศีลทั้งสมาธิทั้งปัญญา ทั้งสามส่วนนี้แหละครับ ที่จะทำให้เรามีชีวิตอย่างครบสมบูรณ์ ผมตั้งสโลแกนไว้แล้วนะครับ ศีลสมาธิปัญญาคือคุณค่าของชีวิต ชีวิตจะดีมีคุณค่าก็เพราะมีศีลสมาธิปัญญาครับ นะใส่ใจไว้ มีตัวเองด้วยสอนให้มีศีลสมาธิปัญญามีลูกสอนลูกมีหลานสอนหลานนี่คือรากฐานมั่นคงของชีวิตครับนะเพราะนั้นก็ หาทาง ที่จะให้ตัวเราด้วยมีหลักเกาะให้ลูกหลานเราด้วยมีหลักเกาะสังคมประเทศชาติของเราด้วยมีหลักเกาะ ดังนั้นธัมมะ ธรรมทานทางทีวีผมตั้งชื่อธรรมทานทีวีถิ่นกาขาวนะครับ นะถ้าเราพร้อมใจกันสัก สามพัน คน คนละ สามพัน บาทตลอดปีตลอดทุกปีก็มีทุกปีไป นั่นเก็บเงินใส่กระป๋องไว้ทำบุญปีละครั้งเผยแผ่คำสอนพระพุทธเจ้าทุกๆปี นะรวมกันสัก สามพัน คน แต่ไม่ใช่เอาแค่นั้นนะ หกพัน คน เก้าพัน คนยิ่งดีครับ นะถ้าเรามีทุนมากถึงพันคน มากเกินกว่า สามพัน คนเป็น เก้าพัน คน หมื่นคน ต่อไป หนังสือเอกสารซีดีแจกฟรีหมดแล้วครับ นี่คือบรรปลายของชีวิตอยู่ที่กองทุนธรรมทานเอาจริงเอาจัง เมื่อวานนี้ท่าน รองอธิการบดี มาเสนอให้ผมตั้งกองทุน การศึกษาเด็กยากจนเรียนดีฝ่ายวัยศีลธรรม ตกลงครับผมรับปากแล้วนะ เดี๋ยวขอตั้งตัวก่อนก็ตั้งทีวีได้ก่อน เดี๋ยวกองทุนจะตามมา แล้วนักเรียนยากจนผลการเรียนดี มีศีลมีธรรมะดีมีทุนการศึกษา นี่พูดออกอากาศ นะให้ท่านผู้ชมได้เตรียมไว้ เราจะมีกองทุนการศึกษาตามที่ท่านรองอธิการบดีเสนอมานะฮะ เราช่วยกันคิดนะช่วยกันทำ ช่วยกันนำ ประโยชน์ให้กับชีวิตเราด้วยแก่บุคคลทั้งหลายด้วยครับเอ้าตกลง ปฏิทานใหม่ บุญสำเร็จด้วยการให้ส่วนบุญ เราเรียกกันว่าอุทิศส่วนกุศลก็ได้ แบ่งส่วนบุญก็ได้ ถ้าอุทิศส่วนกุศลหมายถึงให้แก่ผู้ที่ล่วงลับดับชีวิตไปแล้ว แบ่งส่วนบุญหมายถึงให้แก่ผู้ที่ยังมีชีวิตอยู่ นั่นเราเจอกันแบ่งบุญให้ด้วยนะครับเอาบุญมาแผ่นะครับนั่นคือการแบ่งส่วนบุญ ผู้ให้ก็ได้รับ นะ การให้ผู้รับก็ได้รับนะจากการอนุโมทนา ฉะนั้นเขาให้เขาก็ได้บุญนะเราอนุโมทนาเราก็ได้บุญ ถ้าเขาให้ เราเฉยๆ เขาได้แต่เราไม่ได้ หรืออาจจะบอกเออเอากองไว้ตรงนั้นแหละ เราก็ไม่ได้เหมือนกัน หรือบางทีขอบใจนะไม่ได้นะ ขอบใจนะเนี่ยเขาเอาบุญมาแบ่งนะครับขอบใจนะ เลยได้แต่ขอบไม่ได้บุญนะ นะต้องอนุโมทนาสาธุนั่นคือได้บุญบุญอันเกิดจากการอนุโมทนาก็เป็นบุญข้อที่เจ็ดเรียกกันว่าปัตตานุโมทนาใหม่ นะปัตตานุโมทนาใหม่บุญสำเร็จด้วยการอนุโมทนาส่วนบุญของผู้อื่นคือของผู้ให้ ตอนนี้เราอุทิศส่วนกุศลไป ไม่ใช่ว่าผู้ที่ล่วงลับดับชีวิตไปแล้วได้ทันทีนะฮะ ผู้ล่วงลับดับชีวิตได้ต้องอยู่ในฐานะที่ รับได้ ฐานะของผู้รับได้ก็คือ นะฮะเปรตอสุรกายหรือเทวดาก็ได้ แต่เขาต้องทำบุญกับเรานะ คือเมื่อเราอุทิศไปให้ปุ๊บ ผู้ที่ล่วงลับดับไปแล้วต้องอนุโมทนาสาธุ นั่นคือบุญเกิดเนื่องจากการอนุโมทนาได้บุญตรงที่ได้อนุโมทนาของเราที่เราอุทิศไปให้ เราก็ได้บุญจากมีใครแบ่งบุญกับเราเอาบุญมาแบ่งนะเอาบุญมาฝากนะ เราก็ต้องอนุโมทนาสาธุเราก็ได้บุญเนื่องจากอนุโมทนาสาธุครับ จะทำเสียงให้เหมือนผมก็ได้ขออนุโมทนาสาธุ แทบขาดใจเลย สาธุ เลยกลายเป็น <laughs> เป็นบุญที่แปลกกว่าเขาหน่อยนะสาธุเนี่ย อ้าว บุญอันเกิดจากการอนุโมทนาสาธุแต่ถ้าเกิดเขาบอกว่าบุญมาฝากนะขอบใจนะได้บุญหรือยังครับ ไม่ได้ เอาบุญมาฝากนะเออวางไว้จากนั้นแหละได้บุญไหมฮะ ไม่ได้อีกเหมือนกัน เพราะไม่มีคำว่าอนุโมทนาแปลว่ายินดีตามด้วย ยินดีด้วยแล้วจะไปตอบยินดีนะไม่ได้ขออนุโมทนาสาธุ บุญอันเกิดจากการกล่าวคำว่า อนุโมทนาสาธุครับนะ นั่นคือปตานุโมทนาใหม่ สำเร็จเป็นบุญด้วยการกล่าว อนุโมทนาสาธุ นี่ครับ บางคนบอกว่า ถ้าอย่างนั้นเราไม่ต้องทำบุญอะไรหรอก ใครก็ทำก็รออนุโมทนาสาธุอนุโมทนาสาธุ พอไหมครับ พอไหมครับ อ่าบุญไม่เหมือนกันนะฮะ อ่าไม่เหมือนกันหรอก การอนุโมทนาบุญกับผู้อื่น นะ ก็คือการยินดีที่เขาทำบุญ เรากล่าวคำว่าอนุโมทนาสาธุกับเขาเนี่ย จะทำให้เราเนี่ยได้กัลยาณมิตรมาก เข้าใจไหมครับ เกิดในชาติใดๆก็มีอยู่ในวงสายบุญเดียวกัน กัลยาณมิตรด้วยกันเคยอนุโมทนาบุญกับใครมาเราก็จะเป็นสหชาติด้วยกันเป็นคนที่ตั้งมั่นอยู่ในศีลผลของบุญที่เราอนุโมทนาก็จะตอบสนองด้วยการมีกัลยาณมิตรที่ดี อันนี้ครับ นะอ้าวเราจะไปตั้งตาไม่ยอมทำบุญไอ้รออนุโมทนาเขาอย่างนี้ก็พอแล้ว <laughs> มีเพื่อนเยอะ นะแต่อดอยากยากจนเอาไหม เออมีเพื่อนเยอะแต่อดอยากยากจนเนี่ยเอาไหม ไม่เอาเลยดีกว่านะครับนั่นก็เราควรทำบุญอื่นด้วย และก็ควรจะมีอนุโมทนาบุญกับบุคคลทั้งหลายนะกับเพื่อนเราได้ด้วยนะ เราก็จะได้มีทั้งอริยทรัพย์อันประเสริฐอย่างครบสมบูรณ์นะครับ ประการที่แปด ธัมมัสสวนามัย บุญสำเร็จด้วยการฟังธัมมะ แต่ตาเป็นตำราก็บุญสำเร็จด้วยการฟังธรรม แต่ตอนนี้แล้วเราก็จะต้องใช้หลักบาลีนะครับบุญสำเร็จด้วยการฟังธัมมะฟังธัมมะคือฟังอะไรครับ เออฟังคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า คำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าเนี่ยเรียกว่าธัมมะ นะ ดังนั้นการที่เรา ตั้งใจฟังธัมมะก็ขอให้เราได้เข้าใจว่าหมายถึงฟังคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้านะครับ ต่อไปนี้เราจะหาฟังยาก คำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า เพราะมันจะเป๋ไปธรรมชาติ เป็นธรรมของโน่นธรรมนี่ไม่ใช่ธรรมะนะเป็นธรรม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 หมด ไม่รู้ว่าทำอะไร นั้นเราต้องใช้หลักบาลีเข้ามาช่วยเสริมว่าธรรมะหมายถึง คำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าซะ เราก็จะได้ ค่าความถูกต้องแล้วก็ชัดเจนนะครับ ฉะนั้นบุญสำเร็จในการฟังธรรมะ ฟังคำสั่งสอนพระเจ้าคำสั่งสอนพระเจ้าสอนให้รู้อะไรครับ รู้เหตุรู้ผล นะฮะ ฟังธรรมะจึงหมายถึงฟังเหตุฟังผล แหมตรงนี้สำคัญมากเลยครับ ถ้าเราเข้าใจนะ งั้นเราไปฟังธรรมะก็คือไปนั่งฟังอ๋ออันนี้ผลอันนี้เหตุอันนี้เหตุอันนี้ผล พอเราเข้าใจเหตุผลมากขึ้นมากขึ้น เห็นคนรวยเรารู้ทันทีนะครับ นะเขาบริจาคทานมามากเขารักษาศีลมามั่นคงดีเขาจึงรวย เห็นคนจนก็คือเขาไม่บริจาคทานหรือไม่ก็รักษาศีลด้วยความไม่มั่นคง เหตุให้เกิดทรัพย์มาทานกับศีลนะครับ ฉะนั้นเราก็เห็นผลทานเห็นผลศีลก็คือเห็นคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าที่สอนไว้นั่นเองนะครับ เนี่ยผมจึงอยากจะให้เราเนี่ย นะเข้าใจ ให้เข้าใจแต่ละคำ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 ไว้ ทางนี้เพื่อประโยชน์ ของความรู้เกิดความเข้าใจพอเห็นปุ๊บรู้เลยนี่เป็นผลอันนี้เป็นเหตุ รู้ปุ๊บเลยนี่เป็นเหตุอันนี้เป็นผล นั่นแหละครับคือการรู้ธัมมะ มาเรียนหลายปีแล้วยังไม่รู้อะไรเป็นเหตุยังไม่รู้อะไรเป็นผลเลย จำก็ไม่ได้อีกต่างหากฟังแล้วก็ยังไม่ค่อยเข้าใจอีกต่างหาก มันก็เท่ากับว่า ยังไม่ได้อะไร ถ้ายังไม่รู้อะไรเป็นเหตุยังไม่รู้อะไรเป็นผลนะฮะ นะ ธรรมัสวนามัยจึงหมายถึงฟังเหตุฟังผลทำให้รู้เหตุทำให้รู้ผลเข้าใจเหตุเข้าใจผล บุญสำเร็จด้วยการฟังธัมมะ นะ ชมรายการก็ชมรายการธัมมะ รายการที่เกี่ยวข้องกับคำสอนของพระพุทธเจ้า นั่นแหละครับ ต่อไปครับธรรมเทศนาใหม่ ธรรมสวนาใหม่ก็คือการฟังธรรมเทศนา บุญสำเร็จด้วยการแสดงธรรมะเทศนาคือชี้แจง เทศนานะหมายถึงชี้แจงว่าอันนี้เหตุนะอันนี้เป็นผลนะอันนี้เป็นผลเนื่องจากเหตุนี้นะเหตุนี้ทำให้เกิดผลอย่างนี้นะนี่คือ เทศนา เทศนา ธรรมะ เทศนามาจากคำว่าธรรมะบวกด้วยเทศนา ธรรมะคือคำสั่งสอนพระเจ้าเทศนาคือชี้แจง เอาคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้ามาชี้แจง ว่านี่เป็นกุศลธรรมานี่เป็นอกุศลธรรมานี่เป็นอัพยากตาธรรมาและแจกกุศลธรรมามีเท่าไรอกุศลธรรมามีเท่าไรอัพยากตามีเท่าไรมีเท่าไรนี่คือธรรมเทศนา นี่คือธรรมเทศนา อ้าว หลักนะประการที่สิบ สุดท้าย ของบุญกิริยาวัตถุคือทิฏฐุชุกรรม บุญสำเร็จด้วยการทำความเห็น ให้ตรงตามความเป็นจริง บุญสำเร็จด้วยการทำความเห็นให้ตรงตามความเป็นจริง ถ้าเกิดเราไม่รู้ความเป็นจริงจะเกิดบุญไหมเนี่ย ไม่เกิดนะฮะ เราต้องรู้ความเป็นจริงนะฮะ ความเป็นจริงของ
ท่านผู้ฟังที่เคารพครับท่านผู้ฟังกำลังติดตามรับฟัง รายการตามทางพระพุทธเจ้านำเสนอท่านผู้ฟังโดยองค์กรชาวพุทธถิ่นกาขาว ชมรมผู้ใฝ่ในธัมมะ และศรัทธาของคุณวันชัยคุณวนิดาสุขถาวรากรและครอบครัว เป็นเจ้าภาพอุทิศกุศลให้กับนสสิริสุดาสุขถาวรากร ก็ขออนุโมทนาสาธุกับคุณวันชัยคุณวนิดาสุขถาวรากรมาณโอกาสนี้นะครับและคืนนี้เวลามาถึงช่วงสุดท้ายแล้ว นะ ก็คือหมดเวลาต้องติดตามรับฟังกันใหม่ในคืนวันพรุ่งนี้ พรุ่งนี้จะเป็นศรัทธาของคุณเจียดคุณประจวบรื่นนิดและญาติมิตรทั้งหลายร่วมกันรับเป็นเจ้าภาพครับ อ่ะพรุ่งนี้จะได้อนุโมทนาสาธุกันนะครับคืนนี้เวลาหมดคือหมดเวลาจากลาท่านผู้ฟังไปก่อน ขอความผาสุกขอความสวัสดี ขอความมีปัญญาจงบังเกิดมีแก่คุณวันชัยคุณวลีดาสุขถาวรากรและ คุณสิริสุดาสุขถาวรากรพร้อมทั้งผู้ฟังทุกท่านโดยทั่วกันสวัส
คิดไม่ออกบอกอาจารย์สัญชัยมีปัญหาอะไร
ดีครับ
ในหัวข้อธัมมะ กิเลสตัณหา พากันลดกันละ มันศึกษาธัมมะ คำสอนพระพุทธองค์ คิดไม่ออกบอกมาทางชมรมอย่าปล่อยปัญหาหมักหมม อารมณ์โกรธโลภหลง ศึกษาพระธรรมทำจิตใจให้สูงส่งรักษาศีลให้มั่นคงจะไม่ลง อบาย คบคนพาลพาลพาไปหาผิด คบบัณฑิตชีวิตก็มีความหมาย พระศาสดาไม่สอนให้คนงมงายเหตุและผลทั้งหลายอยู่ในใจกายทุกคน คิดไม่ออก